แล้วสุกแล้วสุกแล้ว มาเด้อพี่น้องมากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อ แกงหน่อไม้ ใส่สวนชุเนียว กระตุกกระสีรุน มาเด้อจ้ามาเด้อจ้าพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุขคนสวัสดีแฟนเพจกิตาบนาพาเพลินมาแม่พี่น้องมากินข้าว
แกงหน่อไม้เด้อค่ะ
อย่าพาเว้าเรื่องหยังมันนี่มาเว้าเรื่องกินซะก่อน <laughs> น่ากินทุกอย่างเลยว่าสัน มกไข่มดแดงนะ
แกงหน่อไม้
<laughs>
อันนี้ก็ทอดหอยนางรม
อันนี้มันหยัง อันนี้มกไข่มดแดง แต่ว่า บ่คือคนอื่นได้พี่ข่อยบ่กินไข่มดแดง นี่มกไข่มดแดงใส่ไข่เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าข้าน้อยไม่กินไข่มดแดงนะจ๊ะ อันนี้เป็นอย่างนะ
ทอดหอยนางรม
กินข้าวอยู่สวนกับบรรยากาศค่ะพี่น้องมันนี่มาเด้อ
อันนี้ก็กล้วยหอมทอง
ใส่ ว้าเป็นแต่แซ่บขนาดพี่น้องมาเด้อ
เด้อมาเด้อ
เฮ้ยเดี๋ยวสิกินเบิดมัน พี่กะเทใส่กระตุกโจนเบิดพี่น้อง
พายุอันมัน พายุอันนี้มันอันนั้น
นี่นะ
อืม
ฝีมือไม่ตกยุค
ส่วนไผ่ห้องกิน
เอิ้นพี่น้องมากินอะไร
ส่วนไปเด้อมาเด้อ
มาเด้อ <laughs> เอิ้นนะเอิ้นพี่น้อง
กินแกงหน่อไม้ เจ๊ติ๋มเจ๊นก
อืม แกงหน่อไม้อยู่สวนพี่น้องจ๋ามาเด้อ แต่มันสิแซ่บคักมันนี่ล่ะ สุดใจยะลี
เจ๊ถอนไร
ป่านนี้จังได้อัน ได้กินเพิ่นว่า คุณจะป้าติดงานมือไว้มานำ ได้บ่มกไข่มดแดง
แซ่บ
เฮ็ดแล้วบ่ซื้อมา เฮ็ดบ่กิน เหมือนปากบ่มีเขาว่า แกงไส้ แมงขนุนใหญ่เห็นไหมพี่น้องคะ พี่น้องบ้านของค้าฝากเมื่อวาน น้าสาวฝาก ลูกสาวเราก้านมาให้ตู้เย็นไว้ เขาไปก้านเอาได้พี่เอ็มเอง
อืม
เอาคืนพี่น้อง ยามันเย็น
อืมมันบ่ฮ้อนท้อง มันบ่แกงเผ็ดเนาะ
บ่ได้บ่ได้ใส่พริกหลาย
อืมแบบนี้พี่มัก
อืม อืมใส่สี่ห้าเม็ด
ใส่หลายในฮ้อนท้อง
หน่อไม้กับพอแห้งเหรอพี่สิไปใส่อ่ะ
อืม
เอาพริกหลายกับบ่ได้ เนาะ ผักน้ำกับพี่ว่าน่ะแกงพ่อกำกามันจะบกขมอ่ะสัน
คุณนายใหม่เด้อ
สูตรใหม่
มา วันที่หนึ่งเจอกันแกงหน่อไม้
เราคือขึ้นมาบอก
อืม
คิดฮอดคิดถึงพี่น้องคืออยู่ไกลบ้านสุขุสุขุนพี่น้องขามาเด้อ
ป้าจิ๋มเด้อ
มันนี้กินกับหมูใหม่มา
นางสรัญญากินแกงหน่อไม้เด้อ
มาเด้อจ้ะ
มีคนเข้ามาอยู่นะ คือมันลง
มันไลฟ์สดไม่ได้ มันมีสัญญาณ อัดคลิปไว้พี่น้องค่ะ
มาให้มาศูนย์แล้ว
เฮ็ดเวียก
อืม
ยามมีเวียกมาเฮ็ดเวียกสักก่อน ร้องรำกับใบยาเสื้อย้อนใจมากเป็นมาแต่พี่ มันเป็นเท่าสาวตาผู้เดียวค่ะพี่น้องเป็นเบิดตระกูลว่ามักม้วน
พี่ก็มักคือกัน
พี่ก็มักคือกัน วางเป็นบ่ได้ เพราะว่ายามบุญว่าบ่ให้ถามหา อย่าถามหากัน ม้วนไผ่ม้วนมัน ยามเฮ็ดเวียกกันบาง
อืม
บ่เห็นกัน กินข้าวค่ะคะนะ
อืม
พี่พาเฮ็ด ต้นฉบับ ซื้อมื้อนี้ถอยแล้วบ่เฮ็ดเวียก
ใครละ
<laughs> อย่าทุกเล็กน้อย
หย่อนจะใดล่ะ
จนทั้งจนเมียจังได้ยากพี่น้องค่ะ แต่กี้พี่พาทุกข์ค่ะ
ปลาจิ๋มปลานงเอ้ยกินแกงหน่อไม้เด้อ
มาอยู่น้ำพี่ไม่ไม่โซนให้เบิดทุกอย่างเบื้องหน้าตาละคือสิเป็นตะเป็นบ่เฮ็ดเวียกดีฮะต้นฉบับพาทุกข์พายากเฮ็ดเวียกพานอน <laughs> เฮ็ดเวียกพานอนน้ำให้นาพี่น้องดีฮะ คำว่าพาเฮ็ดนี่บ่ได้ต้องเฮ็ด น้องก็เป็นคนบ่ได้ยำพี่หั่นละคำบ่เฮ็ดไปย้านเพิ่นหาย <laughs> มาเด้อจ้า ไข่มดแดงกับบ่บ่ได้จำปันกินแล้วคำที่ละกิน คอยผัดบ่กินไข่มดแดง
ปลาสายปลาจอนเอ้ยมาเด้อ
กินฮอดไปสู้เพิ่นอยู่เพิ่นไปเฮือนบุญ
บ่
ภาษาว่าจะภาษามาคนเหนือลิตนละก็เลยเอ้ารอหมู่ก่อน ค่ะเมื่อมาอย่างพามาให้ค่ะสิพาให้เพิ่นมาเฮ็ดให้อยู่หั่นให้ไทยมาให้
อืม
เฮ็ดให้หมกพริกอ่ะพี่มองนู่นนั่นน่ะ
อืม มันเปรี้ยว
แกงหน่อไม้สด
แซ่บหลาย
ใส่กับหมักอื้อ ใส่แมงขนุน ว่าสุดยอด ถ้าคายกันหมดนี้บ่ได้ไลฟ์สดจ้ะพี่น้องค่ะมานาบ่เป็นสัญญาณมาสวน มาเฮ็ดให้เฮ็ดสวนเฮ็ดให้เฮ็ดสวนแบบ พี่เพิ่นมาเลี้ยงงัวก็เลยเอิ้นเพิ่นมาแกงหน่อไม้ เวลาสตาร์ไลฟ์สดอยากเด้ว่าซั่นเอามาปั่นกินใจฮีดนี่แหละมื้อนี้ตั้งใจมาก็โทรหาเลย พี่อยู่ไสเนาะว่ะ เงินโดนบ้านไกลก็บ่ได้มาหากันเพราะก็รอคาเวียกคางาน
อืม
เวียกเวียกมัน พี่น้องเห็นว่ามึงพาเวียกพาม้วนมีเบิดเหรอเวียกม้วนก็คือเวียกนึงเนาะพี่
อืม เออมันก็ไอ้บุญหาลงใส่นะ
เมื่อไหร่
วันที่หก
เมษา บอก
อืม
กินกับบรรยากาศลมเริ่มมาแล้วมันแม่นฝนสิตกหามหัวเฮาบ่พี่ กว่าสิได้มาเป็นมื้อนี้ พาเฮ็ดแต่เวียกให้แล้วบ่ได้ไปนำกันดูพี่น้องแต่กี้เนี่ยไปพี่ไป <laughs> ย่างตะล่อนตะล่อนน้ำดาก
ไปไปน้ำพี่บอก
ไปน้ำพี่ ไปเถอะก็ไปน้ำพี่มาอยู่น้ำ เพิ่นใหม่ๆ ปีนอยู่ก้มมะขาม
พี่กับพี่บ่พอ
พี่กับพี่บ่พอหาแต่น้อง น้องกับน้องจนกลายน้องเป็นเสลอเสลอ เป็นบ่หัวซาคนแบบเนี้ย ด่าลงไป น้องก็แบบ ไปขึ้นก้มมะขามเรื่องเรียนมานะเข้าบอกว่าได้นึงอายผมไปหาย ยานอาย ก้มมะขาม น่าเวลานะ
อืม
ไอ้กินจริงก้มมะขาม เข้าไปหนึ่งไปน้ำหมูไว้แล้วตรงหนึ่งเข้าเรียบร้อย อดีตอดีตว่าเรื่องอดีต หาบน้ำ ไอ้กี้เนาะคือตัวเขาสอนน้ำ กว่าสุมือนี้ได้พี่เอ้ยเห็นบอก ออกไปนี่พาเข้านี่คำแน่ว่าจะผู้ใหญ่บ่อิ่มบ่ได้หนีนั่งถักเก็บซุมื้อนี้เด้
อืม ค่ะอืม
บ่มีเด็กน้อยซุมื้อนี่พี่น้องแต่กี้น่ะถึกสอนมาดีอยู่ได้ได้เอื้อได้อายก็ได้ ต้องเก็บผ้าเข้าซะก่อนเมียนล้างเรียบร้อยเนาะพี่จังได้ไปเล่นเนาะ
อืม
อย่างไรมากมายพี่น้อง ตามยุคตามสมัย หาบน้ำแต่กี้สงสัยบ่สูงย้อนหาบน้ำ <laughs> ขึ้นเฮือน
สูงอยู่เด้ สูงอยู่เด้
ยังบ่สูงปานใดนี่กะ
อืม
บ่คายมือสิบหาบเขาเว้าหาบน้ำหั่น อยู่หน้าเฮือนน่ะหาบน่ะ
พี่ติ๊กแล้วหามจ้ะ
คือว่าไซดีฮือน้ำนั่นก็ได้
หลายคนเนาะ ว่าเขาก็มันกินหมดนั่นจ้ะ แล้วสิกินหมดแกงไม้นี่ก็แซ่บกว่ากันดอก
แรบเรื่องหมังอิ่มพอรักไป
อืมมันบ่มีคนกินนำ
ไปกินน้ำกันเลยพี่น้องเอาไว้สำนี้ล่ะถ้าพี่อิ่มเนี่ยบ่ได้อิ่มง่ายเนี่ยกินดินอยู่นี่แหละมื้อนี้ ขึ้นฮอต เอฟ ซี สุขุสุคนขึ้นฮอตทุกๆการติดตามนะคะ
แกงไม้ใส่แมงขนุน
อืม
แซ่บค่ะ
มื้อหน้าสิได้กินหยังสิเอามาฝากตอนคือเก้า ขึ้นฮอตพี่น้องผู้ไกลบ้าน
งานไปกิน ไปกินปลาลูกสะเด้อ
ไปกินก้อยปลาพี่หน้าพี่บะ
อืม
เออ เอา <laughs> เอาอัน
เอาเครื่องเสียงมานำ
ปลาสายมานำเอาปลาสายมานำ
อืม
มาก้อยปลา
อืม
เดี๋ยวสิพามาเดี๋ยวสิพาเขามา มาเฮ็ดให้นี่ละนี่
อืม
เนาะแล้วก็ไปกินข้าวหั่นไปไปเสอะ
อืม โอเค
อืม
บอกก่อนเรื่องเขาจะได้เต็ม
อืม แล้วก็อ้าง กินอย่างมีความสุข มันเผื่อสิบ่มีความสุขเป็นไปบ่ได้ดอกสิสุขก็แต่ยูยามบ่ได้ยามกินต้องเอาแห้งไว้ก่อนนะพี่น้อง อย่าคิดอย่างไรมากมายเช่นเดี๋ยวนี้บัดนี้ก็แกงหน่อไม้เนี่ยบัดนี้จังสิกินเบิด
เนาะ
โทรหาคนก็บ่มีคนมา
ว่ามีคนมา สอนนี้ก็เป็นตะแซ่บนะ
เสียดาย อืมกินหมู คำว่าว่าอิ่มพยังกินอีกไปกินน้ำแล้วค่ะพี่น้องค่ะไว้สำนี้แล้วกันนะคะให้พี่กินซะพี่อ้วนกว่าค่ะตาเนี่ยบ่ไหวแล้วพี่น้องค่ะ เห็นเขาเคยกินนะเพิ่นว่าอย่ากินหลายสิอ้วนเด้อสับยังบ่ครึ่งจริงๆนะเคยกินหลายกว่านี้อีก <laughs> ไปแล้วค่ะ ไปพบกันคลิปหน้าเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ